สวัสดีครับ พี่น้องในพระคริสต์ทุกท่าน และแล้วเราก็เดินทางมาถึงบทส่งท้ายของพระกิตติคุณยอห์นในบทที่ ยี่สิบเอ็ด ครับ อย่างไรก็ตาม สัปดาห์หน้าเรายังมีบทเรียนอีกหนึ่งบท ซึ่งจะเป็นการใคร่ครวญพระกิตติคุณยอห์นทั้งเล่มครับ ก่อนอื่นขอเชิญพี่น้องอธิษฐานร่วมกันครับ ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงเปี่ยมด้วยความเมตตากรุณาและพระคุณ ขอบคุณพระองค์สำหรับการเลี้ยงดูข้าพระองค์ทั้งหลาย และการจัดเตรียมทุกสิ่งให้กับข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอทรงช่วยให้ข้าพระองค์ทั้งหลายเข้าใจถึงการจัดเตรียมของพระองค์ผ่านทางบทเรียนวันนี้ เพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายจะพึ่งพาและวางใจพระองค์ในการดำเนินชีวิตติดตามพระองค์ กราบทูลทุกสิ่งในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พระคัมภีร์บันทึกเรื่องราวของหลายคนที่พบกับความล้มเหลวอย่างยิ่งใหญ่ ซึ่งนำไปสู่ความไม่มั่นใจในตัวเอง แต่พระเจ้าก็ทรงช่วยให้พวกเขากลับมารับใช้พระองค์อีกครั้ง พร้อมทั้งเกิดผลมากมายในที่สุด ตัวอย่างเช่นเรื่องราวของเปโตรและสาวกคนอื่นๆ ที่เคยมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงว่าพวกเขาพร้อมที่จะสละชีวิตเพื่อพระเยซู แต่พวกเขาก็ล้มลงอย่างไม่เป็นท่า เมื่อเปโตรปฏิเสธพระเยซูถึงสามครั้ง และสาวกคนอื่นๆก็ทอดทิ้งพระองค์ไป ขอบคุณพระเจ้าที่พระคุณของพระองค์มาถึงพวกเขา ส่วนเรื่องราวจะเป็นเช่นไรนั้น เรามาดูด้วยกันเลยครับ บทเรียนวันนี้แบ่งออกเป็นสองส่วน ได้แก่ ส่วนที่หนึ่ง การจัดเตรียมการสถิตของพระเยซู และส่วนที่สอง การจัดเตรียมฤทธิ์อำนาจของพระเยซู ข้อความสำคัญคือ พระเยซูทรงจัดเตรียมให้กับประชากรของพระองค์เสมอ ส่วนที่หนึ่ง การจัดเตรียมการสถิตของพระเยซู ประเด็นที่หนึ่งคือการสถิตในการทดลอง ต่อมาพระเยซูทรงปรากฏแก่เหล่าสาวกของพระองค์อีกครั้งที่ทะเลทิเบเรียส เหตุการณ์เป็นไปดังนี้คือ ซีโมนเปโตร โทมัสที่เรียกกันว่าดิไดมัส นาธานาเอลจากหมู่บ้านคานาในแคว้นกาลิลี บุตรชายทั้งสองของเซเบดี และสาวกอีกสองคนอยู่ด้วยกัน สาวกเจ็ดคนเหล่านี้อยู่ที่ทะเลทิเบเรียส หรือที่เราคุ้นเคยกันในชื่อทะเลกาลิลี พวกเขาน่าจะมารวมตัวกันที่นี่ตามพระบัญชาที่พระเยซูทรงฝากเหล่าสตรีไปบอกพวกเขาในพระกิตติคุณมัทธิวบทที่ ยี่สิบแปด ข้อ สิบ ว่า ให้พวกเขาไปยังทะเลกาลิลี เพราะพวกเขาจะพบพระองค์ที่นั่น ซีโมนเปโตรบอกพวกเขาว่า เราจะออกไปจับปลา พวกนั้นพูดว่าเราจะไปด้วย พวกเขาจึงออกไปและลงเรือ แต่ทั้งคืนไม่ได้อะไรเลย ด้วยความเป็นผู้นำในสายเลือด เปโตรจึงชวนสาวกคนอื่นๆไปจับปลา ซึ่งเป็นงานที่สาวกหลายคนเคยทำก่อนที่จะติดตามพระเยซู และพวกเขาก็ตอบรับคำชวนของเปโตรทันที แต่ทั้งคืนชาวประมงผู้เชี่ยวชาญเหล่านี้กลับจับปลาไม่ได้เลย ทั้งๆที่การจับปลาน่าจะเป็นเรื่องง่ายสำหรับพวกเขา คนเหล่านี้เพิ่งจะล้มเหลวอย่างยิ่งใหญ่ในการทอดทิ้งพระเยซู และถึงแม้จะกลับมาจับปลา พวกเขาก็ยังล้มเหลวในการจับปลาอีก พวกเขาล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่า ซึ่งน่าจะทำให้พวกเขาหมดความมั่นใจในตัวเอง ประเด็นที่สองคือการสถิตในการช่วยกู้ พอรุ่งเช้าพระเยซูทรงยืนอยู่ที่ฝั่ง แต่เหล่าสาวกไม่รู้ว่าเป็นพระเยซู พระเยซูทรงตะโกนถามว่า เพื่อนเอ๋ยไม่มีปลาเลยหรือ พวกเขาทูลว่าไม่มี พระองค์ตรัสว่าทอดอวนลงที่ด้านขวาของเรือเถิด พวกท่านจะได้ปลาบ้าง เมื่อพวกเขาทอดอวนลงก็ได้ปลามากมายจนลากอวนไม่ขึ้น พวกสาวกคงประหลาดใจเมื่อมีใครมาบอกให้พวกเขาทอดอวนลงที่อีกด้านของเรือ ราวกับว่าฝูงปลาตั้งใจจะรวมตัวกันที่ด้านนั้นของเรือ แต่พวกเขาก็ทำตาม ซึ่งอาจเป็นเพราะพวกเขาไม่มีอะไรจะเสียแล้ว ในที่สุดพวกเขาก็ได้ปลามากมายจนลากอวนไม่ขึ้น แล้วสาวกคนที่พระเยซูทรงรักจึงพูดกับเปโตรว่า เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า ทันทีที่ซีโมนเปโตรได้ยินว่าเขาพูดว่าเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า เปโตรก็คว้าเสื้อตัวนอกมาสวม เพราะตอนแรกถอดไว้ แล้วกระโดดลงน้ำ สาวกคนอื่นๆนั่งเรือตามมา พร้อมทั้งลากอวนที่มีปลาติดเต็มมาด้วย เพราะพวกเขาอยู่ไม่ไกลจากฝั่ง คือประมาณสองร้อยศอกเท่านั้น อัครทูตยอห์นทราบทันทีว่านั่นคือพระเยซู ซึ่งอาจเป็นเพราะเขาระลึกถึงประสบการณ์ก่อนหน้านี้ในพระกิตติคุณลูกาบทที่ห้า เมื่อพระเยซูตรัสสั่งให้เปโตรถอยออกไปที่น้ำลึก แล้วหย่อนอวนลงจับปลา ครั้นเปโตรและเพื่อนชาวประมงทำตาม พวกเขาก็จับปลาได้มากมายจนอวนเริ่มจะขาด ด้วยเหตุนี้พอเปโตรได้ยินอัครทูตยอห์นพูดว่าเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า เขาก็ไม่สามารถควบคุมความตื่นเต้นของตนไว้ได้ เขาจึงว่ายน้ำไปหาพระองค์ การตอบสนองที่แตกต่างกันของอัครทูตยอห์นและเปโตร สะท้อนถึงบุคลิกที่แตกต่างกัน กล่าวคือ อัครทูตยอห์นเป็นคนที่ชอบไตร่ตรองและมีความเข้าใจลึกซึ้ง โดยมุ่งความสนใจไปที่พระเยซู พร้อมกับเคารพเพื่อนสาวกอย่างมากในเวลาเดียวกัน แต่เปโตรเป็นคนที่โต้ตอบอย่างรวดเร็ว และชอบลงมือกระทำทันที ซึ่งดูเหมือนว่าหมดทั้งใจของเปโตรจะมุ่งไปที่พระเยซูเพียงผู้เดียวในขณะนั้น ประเด็นที่สามคือการสถิตในการสามัคคีธรรม พอพวกเขาขึ้นฝั่งก็เห็นถ่านติดไฟ มีปลาปิ้งอยู่ข้างบนและมีขนมปัง พระเยซูตรัสกับพวกเขาว่า เอาปลาที่ท่านเพิ่งจับได้มาบ้าง ซีโมนเปโตรปีนขึ้นเรือแล้วลากอวนมาที่ฝั่ง มีปลาใหญ่เต็มอวนนับได้หนึ่งร้อยห้าสิบสามตัว แม้มีปลามากมายขนาดนั้นอวนก็ไม่ขาด พระเยซูตรัสกับพวกเขาว่า มากินอาหารเช้ากันเถิด ช่างเป็นฉากที่น่าประทับใจทีเดียว เพราะเหล่าสาวกผู้ซึ่งเพิ่งจะล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ขณะนี้พวกเขาจับปลาได้มากมายและได้พบพระเยซูที่ชายฝั่ง พร้อมทั้งได้รับประทานอาหารร่วมกับพระองค์อีกครั้ง พระเยซูเสด็จมาหยิบขนมปังและยื่นให้พวกเขา พระองค์ทรงหยิบปลาและทำอย่างเดียวกัน นี่เป็นครั้งที่สามที่พระเยซูทรงปรากฏแก่เหล่าสาวกของพระองค์ หลังจากพระเจ้าทรงให้พระองค์คืนพระชนม์แล้ว พวกสาวกรู้ตัวว่าตนเป็นคนที่ล้มเหลว และพระเยซูก็ทรงทราบเช่นกัน แต่พระองค์ก็ไม่เคยทรงสิ้นหวังในตัวพวกเขา พระองค์ทรงรับประทานอาหารร่วมกับพวกเขา ซึ่งสื่อถึงการสามัคคีธรรมที่ใกล้ชิดกับพวกเขา อีกทั้งพระองค์ยังทรงยื่นขนมปังและปลาให้พวกเขา ซึ่งยืนยันว่าพระองค์ทรงให้อภัยพวกเขาอย่างสมบูรณ์แล้ว ในมุมมองทางจิตวิญญาณ มนุษย์ทุกคนพบกับความล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพราะพวกเขาได้ทำสิ่งที่ไม่ควรทำ และไม่ได้ทำสิ่งที่ควรทำ ซึ่งบางคนอาจพยายามปลอบใจตัวเองว่าตนนั้นไม่ได้แย่เท่าไหร่นักเมื่อเทียบกับคนอื่น มิหนำซ้ำยังหลอกตัวเองด้วยว่าตนนั้นดีเพียงพอ อย่างไรก็ตาม เฉพาะพระพักตร์พระเจ้าผู้ทรงบริสุทธิ์ไม่มีใครดีเพียงพอเลย ในท่ามกลางความสิ้นหวังของมนุษย์นี้เอง พระเยซูทรงเรียกเราให้มาหาพระองค์และหวังใจในพระองค์เพื่อจะรับความรอด เพราะโดยการสละพระชนชีพของพระองค์ที่ไม้กางเขน เราสามารถคืนดีกับพระเจ้าและเป็นที่ยอมรับอย่างสมบูรณ์แบบในสายพระเนตรของพระองค์ เมื่อเราเชื่อวางใจในพระองค์ หลักการที่หนึ่ง พระเยซูสถิตกับประชากรของพระองค์เสมอ ผู้ใดที่เชื่อวางใจในพระคริสต์ พระองค์จะสถิตกับผู้นั้นเสมอ สำหรับผู้เชื่อแล้ว ความล้มเหลวหรือการทดลองรวมถึงวิกฤตในชีวิตนั้น ล้วนเป็นการจัดเตรียมและเป็นของประทานจากพระเจ้าทั้งสิ้น เพราะในขณะที่ความสำเร็จมักจะทำให้หลายคนหลงลืมพระเจ้าและเอาใจออกห่างจากพระองค์ ความล้มเหลวหรือการทดลองก็จะช่วยให้พวกเขาแสวงหาการสถิตของพระองค์ แล้วนำพวกเขาไปสู่การสามัคคีธรรมที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นกับพระองค์ คุณกำลังเผชิญกับการทดลองเรื่องใดอยู่ และพระวจนะในวันนี้จะสามารถช่วยให้คุณเอาชนะการทดลองดังกล่าวได้อย่างไร ไม่ว่าคุณจะกำลังเผชิญกับการทดลองเรื่องใดอยู่ ขอให้คุณวางใจในการจัดเตรียมของพระเจ้า พร้อมทั้งตระหนักว่าพระเยซูสถิตกับประชากรของพระองค์เสมอนะครับ ส่วนที่สอง การจัดเตรียมฤทธิ์อำนาจของพระเยซู ประเด็นที่หนึ่งคือฤทธิ์อำนาจในการรักพระคริสต์ เมื่อรับประทานอาหารเสร็จแล้ว พระเยซูตรัสกับซีโมนเปโตรว่า ซีโมนบุตรยอห์นเอ๋ย ท่านรักเรายิ่งกว่าสิ่งเหล่านี้จริงๆหรือ เขาทูลว่า ใช่พระเจ้าข้า พระองค์ทรงทราบว่าข้าพระองค์รักพระองค์ พระเยซูตรัสว่า จงเลี้ยงลูกแกะของเรา บริเวณหน้ากองถ่านติดไฟ อันเป็นฉากที่คล้ายกับตอนที่เปโตรปฏิเสธพระเยซูนี้เอง พระเยซูตรัสกับเปโตรในรูปแบบของการฟื้นฟูสภาพให้กับผู้รับใช้ที่ล้มเหลวคนนี้ต่อหน้าสาวกคนอื่นๆ เพื่อฟื้นฟูสถานะผู้นำให้กับเขาอีกครั้ง พระองค์ทรงเรียกเขาว่า ซีโมนบุตรยอห์น ซึ่งเป็นชื่อเดิมของเขาก่อนติดตามพระองค์ และน่าจะทำให้เขาสะเทือนใจมากทีเดียว นอกจากนี้คำถามของพระเยซูที่ว่าท่านรักเรายิ่งกว่าสิ่งเหล่านี้จริงๆหรือ อาจเป็นการถามว่าเปโตรรักพระเยซูมากกว่าที่สาวกคนอื่นๆรักพระองค์หรือไม่ หรืออาจเป็นการถามว่าเปโตรรักพระเยซูมากกว่าที่เขารักสิ่งใดๆในโลกหรือไม่ อย่างไรก็ตาม ไม่ว่าจะหมายความเช่นไร เปโตรก็คงสะเทือนใจเช่นกัน พระเยซูตรัสอีกครั้งหนึ่งว่า ซีโมนบุตรยอห์นเอ๋ย ท่านรักเราจริงๆหรือ เขาทูลว่า ใช่พระเจ้าข้า พระองค์ทรงทราบว่าข้าพระองค์รักพระองค์ พระเยซูตรัสว่าจงดูแลลูกแกะของเรา พระองค์ตรัสกับเขาเป็นครั้งที่สามว่า ซีโมนบุตรยอห์นเอ๋ย ท่านรักเราหรือ เปโตรรู้สึกเสียใจ เพราะพระเยซูทรงถามเขาเป็นครั้งที่สาม เขาทูลว่า พระองค์เจ้าข้า พระองค์ทรงทราบว่าข้าพระองค์รักพระองค์ พระเยซูตรัสว่าจงเลี้ยงแกะของเรา การที่พระเยซูตรัสถามเหมือนเดิมสามครั้ง อาจเพื่อให้สอดคล้องกับการที่เปโตรปฏิเสธพระเยซูสามครั้ง อีกทั้งยังเป็นการเน้นความสำคัญของคำถามด้วย ซึ่งเปโตรก็คงตอบอย่างมั่นใจในครั้งแรก และความมั่นใจนั้นก็ค่อยๆลดน้อยลงในครั้งที่สองและสาม เพราะเปโตรค่อยๆเปลี่ยนท่าทีจากความเชื่อมั่นในตัวเองเป็นความถ่อมใจ อย่างไรก็ตาม พระเยซูได้ตรัสตอบคนที่เคยผิดพลาดคนนี้ด้วยการมอบหมายหน้าที่ให้เปโตรเลี้ยงและดูแลแกะของพระองค์ พระองค์ทรงแสดงความเชื่อมั่นที่พระองค์ทรงมีต่อเปโตร พระเยซูทรงเรียกเปโตรและเราทั้งหลายให้เลี้ยงและดูแลแกะของพระองค์ ซึ่งรวมถึงแกะในคอกของพระองค์ คือผู้เชื่อทั้งหลาย และแกะที่ยังไม่ได้อยู่ในคอกของพระองค์ คือผู้ที่ยังไม่ได้ต้อนรับพระองค์ ซึ่งเราสามารถเลี้ยงและดูแลแกะเหล่านั้นได้ด้วยการกล่าวพระวจนะ การรับใช้ในบทบาทต่างๆ และการประกาศข่าวประเสริฐ ซึ่งสอดคล้องกับพระมหาบัญชาที่ว่า จงไปสร้างสาวกจากมวลประชาชาติ นอกจากนี้เหตุผลที่พระเยซูทรงเชื่อมั่นให้เปโตรและเราทั้งหลายเลี้ยงและดูแลแกะของพระองค์นั้น ยังปรากฏในพระดำรัสของพระองค์ที่ว่า เราจะอยู่กับท่านทั้งหลายเสมอไปตราบจนสิ้นยุค กล่าวคือ พระองค์ไว้วางพระทัยเราไม่ใช่เพราะเราเข้มแข็ง แต่เพราะพระองค์จะสถิตกับเราและประทานฤทธิ์อำนาจแก่เราในการรักอย่างที่เราไม่สามารถทำได้ด้วยกำลังของตัวเอง ประเด็นที่สามคือฤทธิ์อำนาจในการตายเพื่อพระคริสต์ พระเยซูตรัสกับเปโตรอีกว่า เราบอกความจริงแก่ท่านว่า เมื่อท่านยังหนุ่มท่านแต่งตัวของท่านเอง และไปไหนไปไหนตามที่ท่านต้องการ แต่เมื่อท่านแก่แล้วท่านจะเหยียดมือออก มีคนอื่นมาแต่งตัวให้ และนำท่านไปยังที่ซึ่งท่านไม่ต้องการไป พระเยซูทรงบอกเปโตรว่าเขาจะเหยียดมือออก ซึ่งหมายถึงเขาจะถูกตรึงที่ไม้กางเขน โดยคำตรัสของพระเยซูเป็นคำหนุนใจสำหรับเปโตรในสองแง่มุม แง่มุมแรกคือเขาจะตายตอนแก่แล้ว และอีกแง่มุมคือถึงแม้เขาจะเคยผิดพลาดในอดีตเพราะพึ่งพากำลังของตัวเอง แต่เขาก็จะประสบความสำเร็จในการสละชีวิตของตนเพื่อพระองค์ได้อย่างแท้จริง เมื่อเขาพึ่งพากำลังและฤทธิ์อำนาจของพระองค์ เปโตรหันมาเห็นสาวกที่พระเยซูทรงรักกำลังตามมา เมื่อเปโตรเห็นเขาก็ทูลถามว่า พระองค์เจ้าข้าแล้วคนนี้เล่า พระเยซูตรัสตอบว่า ถ้าเราต้องการให้เขามีชีวิตอยู่จนเรากลับมา จะเกี่ยวอะไรกับท่าน ท่านต้องตามเรามา พระเยซูทรงมีแผนการที่เฉพาะเจาะจงสำหรับผู้เชื่อทุกคน ดังนั้นเราจึงควรจดจ่อที่พระองค์เพียงผู้เดียว และวางใจพระองค์สำหรับแผนการนั้นที่พระองค์ทรงจัดเตรียมให้เรา โดยไม่นำไปเปรียบเทียบกับการทนทุกข์ การสูญเสีย ความสำเร็จและชัยชนะทั้งหลายของผู้อื่น เพราะพื้นฐานที่สำคัญก็คือ ไม่ว่าแผนการของพระเยซูจะเป็นเช่นไร พระองค์ก็ทรงเรียกเราทุกคนให้ติดตามพระองค์ด้วยความซื่อสัตย์ พร้อมทั้งประทานฤทธิ์อำนาจแก่เราในการรักพระองค์และการสละทุกสิ่งเพื่อพระองค์ สาวกคนนี้แหละที่เป็นพยานถึงเหตุการณ์เหล่านี้และบันทึกไว้ เราทราบว่าคำพยานของเขานั้นจริง อัครทูตยอห์นเป็นประจักษ์พยานแห่งพันธกิจของพระเยซูบนโลกนี้ ซึ่งพระราชกิจและคำสอนของพระองค์นั้นมีความชัดเจน มีความลึกซึ้ง และมีความหมายมากยิ่งขึ้นสำหรับเขา หลังจากที่พระเยซูเสด็จสู่สวรรค์ ด้วยเหตุนี้ อัครทูตยอห์นจึงเขียนพระกิตติคุณขึ้นมาด้วยความระมัดระวัง เพื่อเปิดเผยเรื่องพระเยซูและเรียกผู้คนให้มาสู่ความเชื่อในพระองค์ โดยใช้ถ้อยคำที่เป็นจริง มีฤทธิ์อำนาจ และสำแดงพระเยซูพระผู้ช่วยของเขาอย่างชัดเจน พระเยซูได้ทรงกระทำสิ่งอื่นๆอีกมากมายหลายอย่าง ถ้าจะเขียนไว้ทั้งหมด ข้าพเจ้าคิดว่าแม้โลกทั้งโลกก็ไม่มีที่พอสำหรับหนังสือที่จะเขียนขึ้นนั้น อัครทูตยอห์นปิดท้ายพระกิตติคุณด้วยถ้อยแถลงแห่งความจริงที่ไม่สามารถปิดบังไว้ได้ว่า ไม่มีใครสามารถเข้าใจพระเยซูอย่างครบถ้วนได้ และไม่มีสิ่งใดสามารถจำกัดพระองค์ไว้ได้ หลักการที่สอง พระเยซูประทานฤทธิ์อำนาจแก่ประชากรของพระองค์ในการรักและการตายเพื่อพระองค์ ผู้เชื่อรักและสละชีวิตเพื่อพระคริสต์โดยพึ่งพาฤทธิ์อำนาจจากพระองค์ เราได้รับความรอดโดยพระคุณเท่านั้นและผ่านทางความเชื่อเท่านั้น อย่างไรก็ตาม พระเยซูทรงต้องการจากเรามากกว่าเพียงแค่การอธิษฐานรับเชื่อและการดำเนินชีวิตอย่างที่เราเห็นสมควร เพราะพระองค์ทรงประสงค์ให้เราสำแดงความรักที่แท้จริงต่อพระองค์ โดยดำรงชีวิตและตายเพื่อพระองค์ เช่นเดียวกับที่พระองค์ได้ทรงสำแดงความรักของพระองค์เองแก่เราทั้งหลาย แม้ในขณะที่เรายังเป็นคนบาปที่สิ้นหวัง นอกจากนี้พระองค์ยังประทานฤทธิ์อำนาจแก่เราเพื่อให้เราทำตามพระประสงค์ดังกล่าวสำเร็จด้วย หากเราพึ่งพาและวางใจในพระองค์ ความรักที่คุณมีต่อพระเยซูเป็นแรงขับเคลื่อนชีวิตของคุณให้ปรนนิบัติรับใช้พระเจ้าอย่างไร และสิ่งใดที่ขัดขวางคุณไม่ให้กลับใจมาหาพระเจ้า พร้อมทั้งทูลขอฤทธิ์อำนาจจากพระองค์ เพื่อคุณจะสามารถรักพระองค์ได้อย่างแท้จริง ไม่ว่าแผนการของพระเจ้าสำหรับชีวิตคุณจะเป็นเช่นไร ขอให้คุณวางใจในการจัดเตรียมของพระเจ้า พร้อมทั้งตระหนักว่าพระเยซูประทานฤทธิ์อำนาจแก่ประชากรของพระองค์ในการรักและการตายเพื่อพระองค์นะครับ พระเยซูทรงให้สาวกจับปลาได้อย่างอัศจรรย์ และทรงยืนยันให้เปโตรกลับมารับใช้พระองค์ ข้อความสำคัญคือ พระเยซูทรงจัดเตรียมให้กับประชากรของพระองค์เสมอ ขอเชิญสงบใจและอธิษฐานร่วมกันครับ ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงเป็นความรัก ขอบคุณพระองค์ที่ทรงจัดเตรียมทุกสิ่งให้กับข้าพระองค์ทั้งหลายอย่างบริบูรณ์โดยพระคุณ ข้าพระองค์ทั้งหลายขอทูลพระองค์เช่นเดียวกับที่เปโตรทูลว่า พระองค์เจ้าข้า พระองค์ทรงทราบทุกอย่าง พระองค์ทรงทราบว่าข้าพระองค์รักพระองค์ ข้าพระองค์ทั้งหลายขอวางใจในการสถิตของพระองค์ และพึ่งพาฤทธิ์อำนาจของพระองค์เสมอ ขอทรงช่วยให้ข้าพระองค์ทั้งหลายรักพระองค์อย่างแท้จริง พร้อมทั้งแสดงออกถึงความรักนั้น โดยรักพี่น้องในคริสตจักร และรักผู้คนที่ยังไม่ได้เปิดใจต้อนรับพระเยซู กราบทูลทุกสิ่งในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอสันติสุขของพระเจ้าดำรงอยู่กับพี่น้องทุกท่านครับ สวัสดีครับ